จ้า koblifestyle มาแล้ว วันนี้เดินคนเดียวจ้า วันนี้มีชั่วโมงเรียนเนาะไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มจ้าทุกคนเดี๋ยวให้ดูทางระหว่างทางไปเดินเนอะเดินประมาณ4ไม่ถึง20นาทีใกล้นิดหนึ่ง ฝนตกดาทุกคนกลางลม ถึงแล้วจ้ะ นี่ ป้ายโรงเรียนอยู่ข้างหน้าเนาะ อาจจะดู ไอ้นี่หน่อยนะนี่ค่ะโรงเรียน ในนี้มันไม่ใช่แค่เฉพาะโรงเรียนเนอะมันเป็น สำนักงาน ด้วยและเป็น สถานีอนามัย ของตรงนี้ด้วยเนาะมันไม่ใช่อนามัยเอออนามัยแหละ เออนะ ของเราจะอยู่ชั้น2ข้างบนเนาะ ฝนกำลังจะตกพอดีเลย มีร่มโอ้ย รอดรอด โอเค ไปค่ะ โอเคจ้า มาถึงคลาสแล้วนะจ๊ะ เมื่อโรงเรียน อนุบาลบานเองเลยเนาะ มาคนแรกจ้า วังเวงไหมจ้า มาคนแรกแล้วจ้า ฝนก็ตก